สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องตัวอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ที่ใช้สำหรับวัดไข้แบบไม่สัมผัสนะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น DT แปดแปดศูนย์หก H ยี่ห้อเซมนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยได้นำเข้ามาจำหน่ายนะคะเอ่อกล่องเนี่ยแข็งแรงมาจากประเทศจีนนะคะ เปิดปุ๊บข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งอ่าในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะคะถ่านถ่าน สอง เอ สองก้อน แล้วก็อุปกรณ์ในการปิดรังถ่าน แล้วก็คู่มือนะคะ มีแค่นี้เองเบาๆมา ทีนี้อ่ะการใช้งานตัวนี้ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเราใส่ถ่านลงไปในรังถ่านเรียบร้อยแล้ว จริงๆก็ใช้น็อตขันเนาะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเปิดเครื่อง หน้าจอก็จะโชว์สิ่งที่จะโชว์ก็จะมีคำว่า body เสียงเตือน แล้วก็อุณหภูมิที่วัด ในการวัดไข้เนี่ยปกติเลยสมมุตินี้เป็นหน้าผากเรา จ่อลงไปประมาณสามเซนอ่าพอปล่อยมือปุ๊บมันก็จะโชว์เลยนะคะ เลขข้างล่างเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือที่ขึ้นว่าล็อกเนี่ยมันเป็นจำนวนที่มันเมมไว้นะ เมมค่าไว้นะคะ ถ้าเราอยากกลับไปดูก็กดขึ้นลงตรงนี้นะเนี่ยค่ะ ถ้ากดลูกศรมันก็จะโชว์ว่าค่าที่เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ส่วนโหมดตัวนี้ใช้ในการปรับองศา ถ้ากดค้างไว้เนี่ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนฟาเรนไฮต์กับเซลเซียสได้ อ่า ส่วนใหญ่บ้านเราใช้เซลเซียสเนาะ เอฟ สอง เอฟ สาม พวกนี้ก็เป็นการ อันนี้บีบเตือนนะคะ ว่าจะให้ on หรือ off อันนี้ให้ปิดเครื่องอัตโนมัติไหมนะคะ มีแค่นี้เอง แล้วก็กดไปเครื่องเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เป็นการปรับโหมดค่ะ ให้ปรับไประหว่างวัด body กับวัด surface วัด surface ก็วัดพื้นผิวนะคะ ถ้าเราปรับไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นขึ้น surface temp ละ ทีนี้ถ้าเรายิงพื้นผิว อ่า มันก็ขึ้นค่าเหมือนกัน เนี่ยค่ะ การใช้งานง่ายๆ มีแค่นี้เองสำหรับเอ่อเครื่องตัวนี้ ยี่ห้อ เซม DT แปดแปดศูนย์หก H ค่ะ ขอบคุณค่ะ